แดงนวดใช่ไหม
แดงนวดใช่นิวรู้อ่าฮะ
ปุ่มแดงนวดนะฮะโอ้โหสั่น อืมโอเคนะฮะ
ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เราก็มารีวิวเก้าอี้ทำงานนะฮะในช่องแม่โกโก้ Family นะครับมันจะมีการปรับระดับนะฮะที่เราสั่งมาเนี่ย เขาไม่ได้ส่งมาให้อย่างนี้นะฮะเรามาประกอบเองนะครับเก้าอี้ตัวนี้จะมีคุณสมบัติของมันก็คือมันมีปรับอัตโนมัตินะฮะตรงนี้ก็จะกดลงนะฮะถ้าเรา เด้งขึ้นนะฮะแล้วนอกจากตรงนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยนะฮะ ข้างหลังนี่เราสามารถเอนพิงเอนได้นะฮะขาเนี่ยเอนเอนเอนนอนได้
เอ็นได้เท่าไหร่คะ
ก็เอนได้เนี่ยฮะประมาณนี้
ได้ประมาณนี้เนาะ
ใช่แต่อย่าเอนมากเพราะเราอาจจะร่วงได้นะครับ แล้วก็กดขึ้นมาเอาแต่ตามความถนัดที่เราจะนั่งนะครับปุ๊บปุ๊บมันก็จะล็อกอัตโนมัติแล้วแต่นะฮะว่าเราจะนั่งยังไงนอกจากนั้นแล้วนะฮะคุณสมบัติพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้นะครับนี่นะฮะ
อ่า อ่า อือฮึ
มันยังมี ปุ่มนวด
อ่า
กดนวดนะครับมีสายยูเอสบี
สายอยู่ด้านล่างรู้สึกจะม้วนม้วน
อยู่ด้านล่างนี่นะครับ
อ่าฮะ
เราจะมาลองใช้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไง
อ่า เขาไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะคะ
ไม่มีอะแดปเตอร์นะฮะเรามาเสียบกับปลั๊กเอานะฮะ
เราต้องเสียบ อืม
ผมเสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะฮะว่ามันนวดว่าดีไหมนะครับปุ่ม
อืม
เขียวนี่คือปุ่มนวดแน่นอน แดงนวดใช่ไหม
แดงนวดใช่นิวรู้
ปุ่มแดงนวดนะฮะโอ้โหสั่น
อ่าฮะ
อืมโอเคนะฮะก็รับรู้ถึงการสั่นนะข้างหลังก็ก็รับรู้ถึงความสั่นในระดับหนึ่งนะฮะ
นวดสบายไหมคะ อ่าฮะ
คือจะแนะนำอย่างนี้นะครับปุ่มเอนหลังเนี่ยเราดึงขึ้นมามันจะเอนหลังได้เออนลงมันจะล็อกนะครับ อ่ะกดกดลงปุ๊บมันจะล็อกแต่ถ้าดึงขึ้นมันจะเอนใช่ไหมสมมุติเราอยากให้มันอยู่กับที่เราเอนแค่นี้พอแล้วปุ๊บเรากดดันลงไปเลยปุ๊บมันล็อกเลยคราวนี้
อ
ไม่ไม่ล้มืแน่นอนนะครับแล้วแต่ความถนัดของเราว่าเราพิงถนัดนั่งยังไงอะไรยังไงนะฮะ
ม
นะตอนนี้ก็รับรู้ถึงการนวดอยู่อันนี้คือเอนให้ให้ให้ปรับระดับเนี่ยคือมันนวดเหมือน เหมือนคุณไปนั่งเก้าอี้นวดเลยแหละคือถือว่าถ้าซื้อมานอกจากทำงานแล้วเนี่ย ก็คุ้มดีนะคือนอน เออ ก็ถือคือว่าผ่อนคลายได้ ได้ระดับหนึ่งนะมันมีการสั่นของตัวเก้าอี้นะฮะอ๋อมันจะพอกดแดงเป็นโหมดใช่ไหมกดเขียวก็อาจจะเปลี่ยนไป
อือฮึ
อ่ะกดเขียวก็เป็นเปลี่ยนนวดอีกแบบนึง ตึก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 เป็นจังหวะฮะผมเรียกว่าโหมดนี้เป็นจังหวะการนวดเลยดีกว่าอันนี้สั่นตึ๊ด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 สองทีอะไรอย่างเงี้ยสั่นยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็จะมีโหมดนะฮะเอากดปุ่มแดงทีนึงก็ปิดละ นะฮะ ประกอบประกอบตัวนี้ดูนะฮะดูอุปกรณ์ทั้งหมดประกอบนะ ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเลยประกอบดูนะฮะขาเก้าอี้ซื้อมาปุ๊บเอาล้อมาประกอบขาไล่ๆขึ้นไปค่อยๆใส่เข้าไปไม่เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเขาก็มีอุปกรณ์ในการทำมาให้นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ใช้ข้อต่ออะไรไม่ได้ใช้ไขควงอะไรส่วนใหญ่จะเป็นใส่แล้วล็อกใส่แล้วล็อกใส่แล้วล็อกนะฮะมันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ตัวนี้นะฮะสั่งได้ออนไลน์นะครับเราไม่ได้ทำขายนี่มาแนะนำเฉยๆเพราะว่าผมผมผมใช้อยู่นะฮะเพราะว่าใช้นั่งทำงานด้วยนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายนะฮะเสียดายที่ว่าที่ทำงานเขามีเก้าอี้ให้อยู่แล้วไม่งั้นก็จะขนตัวนี้ไปเหมือนกันดีเหมือนกันพอๆกับเก้าอี้ที่ทำงานเลย
อืมโอเค อืม
นะฮะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เป็นน็อตสั้นเขาจะแยกน็อตมาให้
นี่เราจะใส่น็อตสั้นลงไปก่อน นี่คือน็อตสั้น ใส่ไปตามจุดมีสี่อันสี่จุดตรงนี้ อืม อืมนี่ก็วาง
โอ้ แล้วก็นั่งลงไปใช่ไหมถ้านั่งก็จะลง น็อตยาวสามตัว
ไฟนี่มันต้องใช้โต๊ะนี่นะที่มันต้องเข้าไปทำ เออเราน่าจะไปหาซื้อบันไดกันนะ
ก็บอกแล้วบันได มันจะมีที่วางมือด้วยไงลูก มีที่วางมือที่พักมือตรงนั้นแหละถูกต้อง อืมโอเค
ใช่ต้นน้ำ
เครื่องโทรศัพท์
เดี๋ยวขอขอนั่งหน่อยขอนั่งเลย